ครับ เซตนี้ก็ตามที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ก็คือใช้โทรศัพท์สองเครื่อง จับสัญญาณ WiFi ในวงนะครับ แล้วก็เมมไว้นะครับ เครื่องนี้เป็นเบอร์หนึ่งร้อยเครื่องนี้เป็นเบอร์สองร้อยวิธีการโทรก็คือกดที่ function key ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ จะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งร้อยแล้วก็ IP ถ้าโทรจากเครื่อง สองร้อย มาเครื่อง หนึ่งร้อย นะครับ ก็กดที่ function key ปุ่มที่สองนะครับ ก็จะโชว์เป็น IP แล้วก็เบอร์โทร ครับ หรือว่าเราจะกดเป็นเบอร์ก็ได้นะครับ จะโทรเบอร์ สองร้อย ก็กด สองร้อย แล้วก็กดโทรครับเครื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะโทรเบอร์หนึ่งร้อยนะครับ โอเคครับ ก็จะใช้งานประมาณนี้ ขอบคุณครับ